คนไทยไม่ทิ้งกัน ระดมเงินช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมผ่านรายการประชารัฐร่วมใจใต้ร่มพระบารมี เพียงชั่วโมงครึ่งได้เงินกว่า 300 ล้านบาท ใช้โซเชียลมีเดียอย่างถูกทาง ไม้ภัทรเดชช่วยผู้ประสบอุทกภัยผ่านออนไลน์ หนุ่มขอนแก่นแซคชุมแพเป็นห่วงชาวอีสานที่เผชิญปัญหาน้ำท่วม สนุกยกโขลงแก๊งพิธีกรตกมันบันเทิงบุกเขาใหญ่ พาชมคอนเสิร์ตแซมอภิวัตแบบไหลชนไหล สนับสนุนโดย ปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศเข้มข้นตราสามแม่ครัว สายการบินบางกอกแอร์เวย์สเอเชียบูติกแอร์ไลน์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Nine Entertain Weekend นะครับ
จ้ะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยอยู่กับเทมและ
พี่ฝนค่ะ <laughs> ครับ
ถูกต้องนะครับ นี่พี่ฝนครับค่ำวานนี้เนี่ยหลายท่านคงได้ชมการถ่ายทอดสดรายการพิเศษ
อืม
ประชารัฐร่วมใจใต้ร่มพระบารมีนะครับ ทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 นะครับซึ่งถือว่าเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ของคนไทยนะครับ
ค่ะ
ที่มอบความเป็นห่วงเป็นใยให้กับผู้ประสบอุทกภัยครับ
น้ำใจคนไทยไม่เคยเหือดหายจริงๆค่ะ เพราะหลังจากเปิดรับบริจาคผ่านทางรายการพิเศษระดมทุนช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในภาคอีสานและภาคเหนือตอนล่าง ในงานประชารัฐร่วมใจใต้ร่มพระบารมี ณ ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล ในระยะเวลาเพียง1ชั่วโมงครึ่ง ก็ได้รับเงินบริจาครวมกว่า 300 ล้านบาทเลยทีเดียวโดยในงานนี้นะคะมีเหล่าคนบันเทิงจากหลายค่ายหลายสังกัดมาร่วมงานมากมาย อาทิมาริยาภูลเลิศลาภ Miss Universe Thailand 2017 มอร์แกนฉัตรธิรา Miss Tourism Queen Thailand 2017 ไม้ภัทรเดช จ๊ะจ๋าพิมรตา บอยโกเสียพงศ์ตีวิวิทย์ อันผัวนาถโนตวัชรบูรณ์ อาร์มกรกัน บุกโกะธนชพันธ์ ดรยิ่งศักดิ์ ดรบุ๋มปนัดดา แซคชุมแพและอีกมากมายค่ะ โดยมีเครื่องดื่มจากคาเฟ่อเมซอนและอาหารว่างจาก S&P รับรองคนไทยใจบุญที่มาร่วมงานเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา โดยมีพณท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธานรับมอบเงินบริจาคค่ะโดยงานนี้นักร้องหนุ่มเลือดอีสานขนานแท้อย่างแซคชุมแพก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับพี่น้องที่ประสบอุทกภัยในครั้งนี้ให้ผ่านพ้นวิกฤตได้โดยเร็ววันค่ะ
ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจครับ ถึงแม้สิบ่ได้ไปซอยด้วยตัวเองก็ส่งกำลังใจไปหาครับผม ถือว่าก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่แซกเฮ็ดได้ก็อยากเฮ็ดซอยครับผม
เช่นเดียวกับพระเอกหนุ่มชาวขอนแก่นอย่างไม้ภัทรเดชที่ขอใช้ความดังของตัวเองเป็นสื่อกลางในการนำโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าง Instagram เปิดรับบริจาคเพื่อหาเงินช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยที่ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ตอนนี้ผมก็ทำ IG บริจาคขึ้นมา ก็หวังว่าจะรวบรวมเงินจำนวนหนึ่งเพื่อบริจาคให้กับพี่น้องครับ เป็นห่วงทุกคนครับเพราะว่าพี่น้องชาวอีสานชาวสกลนครนะครับก็เอาใจซอย นะครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
นอกจากนี้นะคะยังมีองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนมากมาย รวมถึงบริษัทบันเทิงและสถานีโทรทัศน์นำเงินมาบริจาคในครั้งนี้ รวมถึงบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ก็เป็นอีกหนึ่งองค์กรที่ร่วมส่งความห่วงใยถึงผู้ประสบภัยเป็นเงิน 20 ล้านบาทค่ะ
เราก็ พร้อมจะช่วยเป็นพลังสนับสนุนให้พี่น้อง ชาวภาคอีสานนะครับในหลาย ๆ จังหวัดที่ประสบผลกระทบนะครับ ก็ไปบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับ วันนี้บรรยากาศที่ ตึกสันติไมตรีนี้ก็คึกคักนะครับ แสดงให้เห็นถึงน้ำใจของคนไทยที่พร้อมจะช่วยเหลือกันนะครับ
กองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรียังเปิดรับน้ำใจจากทุกท่าน โดยสามารถบริจาคได้อย่างต่อเนื่องผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย สาขาทำเนียบรัฐบาล เลขที่บัญชี 067-0-06895-0 ซึ่งผู้บริจาคสามารถนำหลักฐานการบริจาคไปลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยค่ะ
ยังไงพวกเราชาว NineEntertain นะครับทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังนะขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยแล้วกันนะครับสู้ๆครับ
ค่ะ ค่ะสู้ๆนะคะค่ะส่วนตอนนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปพักผ่อนชิลๆสบายๆกันดีกว่านะคะกับกิจกรรมฉลองครบรอบ
ครับ
15 ปีคาเฟ่อเมซอนนะคะ Taste of Journey ค่ะที่แก๊งช้าง
เฮ้ยไม่ใช่แก๊งตกมันบันเทิง
อ่ะก็ได้พี่บอยพี่เต้นแล้วก็บุโกะนะคะเขาจะตามรอยความหอมของกลิ่นกลุ่นกาแฟของคาเฟ่อเมซอนนะคะจะสนุกขนาดไหนตามไปดูเลยค่ะ
ครับ โอ้โห
วันหยุดสุดพิเศษ ผมเต้นวสินจากรายการตกมันบันเทิงขอรับอาสาพาแฟนรายการ Nine Entertain ไปลันลากับทริปสุดแสนพิเศษ ฉลอง 15 ปีคาเฟ่อเมซอนคาเฟ่อเมซอน Taste of Journey ที่เขาใหญ่ และจะให้ไปคนเดียวมันก็จะเขินๆหน่อยนะครับ ขอหนีพี่บอยและน้องสาวคนสวยบุ๊กโกะไปเติมเต็มความสนุกครั้งนี้ แต่ก่อนออกเดินทางสู่ทริปเขาใหญ่ ผู้โชคดีกว่า 30 คน ก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากันที่อาคารอำนวยการ 2 อสมท เพื่อมาลงทะเบียนและรับเสื้อก่อนออกเดินทาง พร้อมแล้วไปกันเลย ออกจากกรุงเทพมาได้สักพัก เราก็มีโอกาสแวะเยือนโรงคั่วกาแฟมาตรฐานระดับโลก Amazon Inspiring Campus ตั้งอยู่ที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่นี่โอ้โห ใหญ่มาก ซึ่งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ บอกเลยว่าเปิดโลกใหม่ของคอกาแฟเป็นอย่างดี เพราะมีทั้งศูนย์ฝึกอบรม มีโรงคั่วกาแฟ และยังได้รู้กรรมวิธีการผลิตแบบละเอียดทุกขั้นตอน ที่ผมแอบไปรู้ข้อมูลมาว่ากำลังการผลิตกาแฟที่นี่น่ะถึง 2,700 ตันต่อปีทีเดียวนะครับ และจะบอกอีกด้วยว่าทุกอย่างที่นี่ทันสมัยล้ำอย่าบอกใครเลยทีเดียว สวัสดีครับผู้ชมตอนนี้เรา 3 คนอยู่กับทริปคาเฟ่อเมซอน Taste of Journey at เขาใหญ่ at เขาใหญ่
สองเด้งอะคุณผู้ชมค่ะเด้งแรกก็คือนะคะพวกเรา3คนตกมันบันเทิงจะได้เที่ยวกับบรรดาแฟนรายการค่ะแต่ละคนนะคะสดใสทีแรกนึกว่าทริปนี้จะเป็นแบบสูงวัยนะคะปรากฏว่าแฟนๆที่มาหน้าตาสดใสวัยรุ่นกันทั้งนั้นเลยอันนี้คือเด้งแรกเด้งที่2ก็คือเราจะได้มาสัมผัสกลิ่นไอของความสำเร็จของคาเฟ่อเมซอนค่ะตอนนี้เราอยู่ที่โรงคั่วกาแฟที่วังน้อยนะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแต่ว่าเป็นทางผ่านที่จะไปเขาใหญ่ต้องบอกคุณผู้ชมค่ะว่ามาที่นี่แล้วเหมือนได้พักผ่อนจริงๆไม่เหมือนเป็นที่ไม่เป็นโรงงานไม่เป็นที่ทำงานอ่ะบุโกะ
ใช่ ใช่เมื่อกี้บุโกะเนี่ยได้มีโอกาสนะฮะมาถึงแล้วก็ได้เข้าไปดูนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆรวมถึงระบบ 4D ด้วยนะที่เขามีโ
เออ
รถเนาะ
อ้โหมีทั้งแสงสีเสียงแล้วไม่กลิ่นนะฮะบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเดินทางมาของคาเฟ่อเมซอนแบบนี้นะฮะมันเป็นอะไรที่ดู Amazing แล้วก็เป็นความภูมิใจเพราะว่าเป็นแบรนด์กาแฟของคนไทยที่ไปดังถึงต่างชาติถึงญี่ปุ่นแล้วก็เอเชียของเราเนี่ยนะไปจากหลายจังหวัดหลายประเทศด้วย
ถามบุ๊กโกะว่าดื่มเครื่องดื่มอเมซอนเยอะๆเนี่ย เคยเห็นเบื้องหลังกระบวนการผลิตหรือเปล่า
เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่อยากดูมากเพราะเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยโอ้โหสุดยอดมากๆแล้วเบื้องหลังกระบวนการการผลิตเขาบอกว่า โรงคั่วกาแฟที่นี่เนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยปกติคั่วกาแฟจะต้องได้กลิ่นกาแฟถูกต้องไหมแต่ที่นี่เขา
ถูก ยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กลิ่นเลย
เป็นระบบควบคุมมาตรฐานตามหลักสากลนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือมั่นใจให้ผู้บริโภคทุกคนมั่นใจได้ว่าความสะอาดสะอ้านของที่นี่เนี่ยเต็มร้อยแน่นอนอย่าพูดนานไปดูเลยดีกว่า
อย่าช้าเพราะแฟนคลับเราล่วงหน้าไปดูการคั่วกาแฟแล้วเดี๋ยวต้องตามไปนะครับ
ตามมากันค่ะไปเลย
ถามว่าเมื่อกี้มีกระบวนการในการตรวจสอบคุณภาพอะไรบ้าง
หมดเวลาครับผม
อเมซอนนี่เขาไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเต็มอิ่มกับความอลังการของโรงคั่วกาแฟของคาเฟ่อเมซอนแล้วเรา3คนขอมุ่งหน้าไปปลดปล่อยไปแวะต่อที่สวนสนุก Scenical World เขาใหญ่จะเสียวแค่ไหนรออะไรไปมันกันเลยครับ
อะไรคะ
มาค่ะ
ทำไมอ่ะ
ถึงแล้วเราพร้อมเราจะไปเล่นเครื่องเล่นไง
ถึงแล้วไงให้ทำท่าสนุกสนานแล้ว
ฉันอายุเท่าไหร่แล้วฉันไปเล่นกระดูกกระเดี่ยวฉันพังขึ้นมาจะเป็นยังไงบุ๊กโกะลันลาอยู่คนเดียวน่ะคนอื่นนะเขาไม่ได้ลันลากับบุ๊กโกะเลยแล้วฉันแก่แล้ว
พี่เจนก็ชอบพี่เจนก็ชอบนี่ไง
เธอจะได้อะไรเธอเล่นไปเลยฉันไม่เล่นฉันบอกแล้วเพราะว่าฉัน
เข้าไปก่อน
ฮะเธอไม่รู้หรอกคุณค่าของชีวิตเธอยังเป็นยังไงบุ๊กโกะเพราะเธอยังไม่มีผัว
เข้าไปก่อน
ฉันเก็บชีวิตไว้ให้ผัวฉันดีกว่า
เหรอ
นี่แหละเห็นไหมล่ะ
แล้วอันนี้ความสุขความเสียวความเสียวความเสียวมันจะเหมือนมีผัวไหมเจ๊
เออมีไหมเหมือนกันไหม
ความเสียวอ่ะ
ความเสียวมีผัวจะเสียวกว่าเพราะว่ามีผัวเนี่ยเสียวว่ามันจะมีชู้หรือเปล่า
หลังจากเสียวไส้กับเครื่องเล่นกันแบบจุใจแล้ว ขอบอกเลยว่าผู้โชคดีจะต้องฟินกับความพิเศษแบบสุดๆ คือมิล่าการ์เด้นอาณาจักรที่โอบล้อมด้วยภูเขาและธรรมชาติ เรื่องห้องพักสำหรับที่นี่กว้าง และบรรยากาศดีเหลือเกินทำเอาผู้โชคดีของเรายิ้มหน้าบานไปตามๆกันเชียว ในเมื่อที่พักบรรยากาศและผู้โชคดีพร้อมแล้ว ก็ถึงช่วงเวลาที่หลายคนรอคอยมาถึงมินิคอนเสิร์ตของหนุ่มเสียงดีมีเสน่ห์สแตมอภิวัตที่คาเฟ่อเมซอนจัดมาให้ผู้โชคดีได้เคลิ้มไปกับเสียงนุ่มๆของหนุ่มสแตมเล่นเอาฟินแบบสุดๆเลยนะครับ
ให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อมหากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม
ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอขอบคุณทางรายการตกมันบันเทิงทางช่อง 9 อสมทด้วย ที่ให้เกียรติคาเฟ่เมซอนของเราเนี่ยได้ร่วมกิจกรรมดีๆในวันนี้นะฮะก็ขอประชาสัมพันธ์และก็เชิญชวนให้พวกเราเนี่ยช่วยสนับสนุนแบรนด์คาเฟ่เมซอนของคนไทยด้วยนะครับ ยังไงก็ตามอยากให้แบรนด์คาเฟ่เมซอนเนี่ยนะฮะเป็นที่ภาคภูมิใจของคนไทย
เอาละค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกดีกว่านะคะสำหรับนะคะผู้โชคดีวันนี้ที่มาร่วมทริปกับเราเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ค่ะ
สนุกมากค่ะ
จริงเหรอคุณพี่เป็นยังไงบ้าง
ถ้าใคร ถ้าใครไม่ได้มาจะถือว่าน่าเสียดายที่สุด
ปกติรายการตกมันบันเทิงเนี่ยเขาก็จัดเต็มอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วยิ่งวันนี้เนี่ยมาทริปดีๆกับคาเฟ่อเมซอนเป็นยังไงอยากจะบอกอะไรคุณผู้ชมบ้างคะที่เราเป็นผู้โชคดี
อยากจะบอกว่าวันนี้ฉันโชคดีที่สุดเลยค่ะ
นะคะแล้วก็ happy ด้วย
happy มาก ๆ ค่ะ
เอามาอีกหนึ่งท่านเป็นยังไงบ้าง วันนี้ได้มาทริปนะฮะกับคาเฟ่อเมซอนซึ่งจัดหนึ่งที่บอกเลยว่าตกมันบันเทิงของเราจัดเต็มแบบนี้
มีความสุขแล้วก็สนุกมาก
ค่ะ ถ้าเกิดทริปหน้าตกมันบันเทิงจะจัดทริปดีๆแบบนี้อีกจะมาไหมคะ
มาค่ะ
สนุกสุดเหวี่ยงกันไปทั่วหน้า แถมยังได้แนบชิดกับนักร้องในดวงใจอย่างหนุ่มสแตมไปอีก ช่างเป็นค่ำคืนที่มีความสุขเหลือเกิน ยังยังยังความสนุกยังไม่หมด ช่วงหน้าจะพาไปดูรีดนมอย่าคิดลึกนมวัวครับ
นี่คุณผู้ชมครับ ความสนุกของกิจกรรม Cafe Amazon Taste of Journey ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าช่วงหน้าเนี่ยแก๊งตกมันของเราจะพาไปเสียว
จ้ะ อืม
เสียวขนาดที่บุ๊กโกะเนี่ยต้องไปศัลยกรรมหน้าใหม่เลยนะฮะยังไงเดี๋ยวรอติดตามครับ
ขนาดนั้นเลย
ที่ว่าบุ๊กโกะไม่น่าจะถนัดกับเรื่องนมนะคะ
NineEntertain
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power
กลับมาช่วงนี้นะคะ มีความสุขกันต่อสำลักความสุขนะคะกับกิจกรรม
ครับ
Cafe Amazon Taste of Journey ที่เขาใหญ่นะคะ โอขอบอกนะตะกี้นี้นะคะ คุณผู้ชมขาภาพความสนุกทั้งบรรยากาศคอนเสิร์ตรวมถึงความสนุกที่เขาไปเล่นเครื่องเล่นต่างๆแต่นี่ไปต่อดีกว่านะคะ
ใช่ครับ อืม
รับรองค่ะว่าสนุกไม่แพ้ตะกี้แน่นอน
<chuckles>
กลับมาตามสัญญา แหมช่วงที่แล้วก็จัดหนักมาก ทั้งบุกเยี่ยมชมโรงคั่วกาแฟของคาเฟ่เมซอน เที่ยวสวนสนุก รวมถึงบรรยากาศมินิคอนเสิร์ตสุด exclusive กับสแตมอภิวัตรเรา 3 คนรวมถึงผู้โชคดีจากกิจกรรมคาเฟ่เมซอน Taste of Journey ที่เขาใหญ่ ก็เดินทางร่วมกันมาจนถึงที่สุดท้ายแล้ว นั่นก็คือฟาร์มโชคชัยครับ โอ้โห ใครจะนึกว่าพิธีกรชื่อดังแห่งตกมันบันเทิงอย่างบุ๊กโกะจะอาสาขอไปบีบ รีดนมวัวด้วยตัวเอง ดูท่ารีดนมสิ ท่าทางจะคล่องเชียว เปลี่ยนอาชีพเลยดีไหมหนู โอ้โห เมื่อวานนี้เราก็ปาร์ตี้กันทั้งคืนนะหนุกปะเจ๊
ใครปาร์ตี้ฉันไม่เลยฉันกลับไปอ่านหนังสือสวดมนต์สวดมนต์ ฉันไม่ได้ปาร์ตี้อะไรยังไงฉันตัดทางบันเทิงฉันมาเขาใหญ่ฉันมาแถวๆนี้ฉันก็ต้องแบบว่าอารมณ์แบบว่าสุนทรีกับธรรมชาติสีเขียว
อ๋อแล้วเขาใหญ่เจออะไรใหญ่ๆมั้งยัง
เจอใหญ่หลายอย่างเลยใช่ไหมบุ๊กโกะ
ใช่ค่ะ
เมื่อคืนถึงเช้าเจอของใหญ่ตลอด
แต่ว่าตอนนี้เราอยู่กันที่
ฟาร์มโชคชัย
ขอเสียงเลย
จะบอกว่าเราเป็นลูกค้าฟาร์มโชคชัยตลอดนะคะเรากินเอิมมิลมาตลอดเลยวันนี้เราได้เห็นการรีดนมวัวนะคะจากเต้าเลยค่ะแล้วบุ๊กโกะอ่ะเขาชวนไปรีดนมบุ๊กโกะก็ไปรีดด้วยพี่ว่าบุ๊กโกะไม่น่าจะถนัดกับเรื่องนมนะคะ
ไม่คือพอเมื่อกี้ไปรีดนมมันก็คล้ายๆกับที่เราเคยรีด
ฮะ
ไปรีดนมที่กรุงเทพ
อ๋อเราก็ยังมีอีกหลายอย่างที่น่าสนใจอยู่ที่
ฟาร์มโชคชัย
ฟาดซะแรงเชียว นี่ผมเสียวแทนบุโกะเลยนะครับ เพลินๆกันไปท้องเริ่มร้องซะแล้ว นี่เริ่มได้กลิ่นเนื้อสเต็กหอมๆ เราสามคนก็เลยไม่รอช้าเรื่องกินเรื่องใหญ่นะครับ
คุณผู้ชมค่ะมีความสุขเหลือเกินนะคะ เราได้มาสัมผัสอากาศบริสุทธิ์ที่เขาใหญ่ ต้องขอบคุณอเมซอนค่ะ ขอบคุณที่เขาจัดกิจกรรมให้เราพาแฟนๆของอเมซอนแฟนๆของตกมันบันเทิง มาร่วมกิจกรรมและเรา3คนนะคะนานๆจะได้มาพักผ่อนสูด ลมหายใจที่เต็มปอดมากๆพวกกูประทับใจอะไรบ้าง
อย่างที่บอกว่าตั้งแต่มาถึงเนาะเป็นทริปดีๆนะคะที่ทางอเมซอนจัดกับตกมันบันเทิงพอมาถึงไปดูโรงคั่วกาแฟก่อน
อืม
แล้วก็มาถึงรับประทานอาหารรวมถึงมาถึง
อืม
คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตพี่สแตมเมื่อคืนนี้ แล้วพอมานี้ตอนนี้อยู่ที่ฟาร์มโชคชัย
อืม ใช่
ก็มาดูบรรยากาศผู้คงภูเขาและที่สำคัญคือต้องบอกก่อนว่าประทับใจมากๆเพราะว่าพอมาถึงแล้วปุ๊บพ้องคุณผู้ชม
ค่ะ
เราเองทั้ง3คนก็ได้โอกาสอยู่กัน แล้วก็ที่สำคัญเลยคือมันมีความสุขที่แบบหาไม่ได้ในกรุงเทพ
และที่สำคัญก็คือทำให้เรารู้ว่าเมืองไทยของเรานะคะโอ้ยขับรถออกจากกรุงเทพมานะมีความสุขเราเจอตึกสูงๆเราเจอเสียงรถเสียงการจราจรที่แออัดวันนี้เรามีความสุขเหลือเกิน
ใช่ชั่วโมงกว่าๆนะพี่เนาะ
จริง อย่างที่บอกว่า Taste of Journey มันเป็นรสชาติแห่งความท่องเที่ยวที่สนุกสนานมากๆ แล้วจะบอกว่า Taste of Journey ไม่ได้มี Journey นี้ Journey เดียวแน่นอน ยังมีเซอร์ไพรส์อีกรับรองว่าสนุก
ไปไหนอีกอ่ะชวนฉันไหมอ่ะ
ก็ชวนสิ แต่บอกว่ามันยังบอกไม่ได้ก็ต้องติดตามเนี่ย แล้วมาดูกันตอนนี้ก็มาอิจฉาทีหลังก็ไม่ได้ถูกป่ะ เออก็
ไม่ฉันว่าแฟนรายการเราไม่ได้เป็นคนอิจฉาหรอกเต็นเป็นคนที่คิดไม่ถึงมากกว่าว่าเราจะจัดงานหรือเราจะพามาดีขนาดนี้ขนาดเราเป็นพิธีกรเรายังเซอร์ไพรส์เลยแบบว่าอาหารอร่อยดนตรีเพราะบรรยากาศดีนี่กรุงเทพเนี่ยนะคะร้อนตัดและร้อนตัดแรบแต่ว่าที่นี่นะคะคุณผู้ชมขานะคะไม่มีความร้อนให้เห็นเลยแล้วก็อากาศดีมากๆ
ครั้งหน้านะครับคาเฟ่เมซอนจะพาไปไหนก็ต้องติดตามกันที่ตกมันบันเทิงแล้วก็ Nine Entertain ให้ดี รับรองเด็ดแน่นอนวันนี้เรา3คนหมดเวลาแล้วลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อิ่มทั้งท้อง อิ่มทั้งใจบอกเลยว่าความสุขล้นทริปคาเฟ่เมซอน Taste of Journey at เขาใหญ่ เพราะได้เห็นรอยยิ้มความสุขของเหล่าผู้โชคดีมากมาย ที่สำคัญขาดไม่ได้คือผู้สนับสนุนทริปสุดพิเศษครั้งนี้ คือคาเฟ่เมซอนแล้วกลับมาพบกันใหม่ทริปหน้า ว่าแต่จะเป็นที่ไหนอย่าลืมติดตามได้ในรายการ Nine Entertain และตกมันบันเทิงนะครับบ๊ายบาย
ขอขอบคุณคาเฟ่อเมซอน
โอ้ยดูจากภาพแล้วสนุกทั้งสองช่วงเลยอยากจะไปด้วยครั้งหน้าขอเราสองคนไปด้วยนะคะคาเฟ่อเมซอน
อยากไป <laughs> ครับ
ขอกันอย่างนี้เลยรวมถึงคุณผู้ชมคนไหนนะคะที่พลาดกิจกรรมนี้ไม่เป็นไรรอฟังข่าวดีครั้งใหม่ได้นะคะที่รายการไนน์เอ็นเตอร์เทนแล้วก็รายการตกมันบันเทิงนะคะ
ครับส่วนช่วงหน้าก็ห้ามพลาดนะครับเพราะว่าเราสองคนเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปรวยกันนี่เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
ค่ะ
เคยกินข้าวมาก่อนเลยนะต้องมากินที่กองตลอดเวลา
ชินคัพนูเดิลหนักเครื่อง
เชื่อว่าหลายๆคนนะคะอยากจะรวยนี่นะคะแถมรวยโฉมใหม่ด้วยแน่นอนค่ะว่าเรากำลังพูดถึงรายการยอดฮิตทางช่อง9 MCOT HD หมายเลข30ของเรานะคะนั่นก็คือรายการคัมภีร์วิถีรวยนั่นเองแต่จะรวยยังไงและรวยขนาดไหนไปดูสิคะ
ครับ
สวัสดีครับเฮฮาหน้ากองวันนี้เนี่ยความพิเศษคือเราจะมาบุกเบื้องหลังของหนึ่งรายการทางช่อง 9 m c o t HD อยู่มานานฮะแต่ว่าอยู่ดีๆมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่หนึ่งอย่างที่เป็นเสน่ห์ก็คือพิธีกรของรายการนี้กัมพูรัชนี
ค่ะไม่ใช่
กัมพูครับกัมพูครับ
ไม่ใช่
แล้วดูซิใครจะเป็นใครเนี่ยนะสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวก่อนมันมีอะไรแปลกๆนะเนี่ยผมเข้าใจว่าต้องเจอพี่กัมพูพี่รัชนี
ไม่ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้จะเป็นแบบเวอร์ชันใหม่แบบว่า New Gen เป็นลูกไม่ใช่ลูกของพี่กัมพูรัชนีนะคะเรียกว่าเป็นน้องดีกว่า
คุณทำอะไร
ใช่เอาเปรียบอะกินแรงมากเลยอะ
คุณตัว คุณต้องทำงานตอนนี้คุณกำลังกินอะไรอยู่
การกินให้อร่อยก็เป็นงานหนึ่งในรายการ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
แต่กินทุกอย่างมาจากจิตใต้สำนึกของเราเองครับ ปกติไม่ค่อยมีอันจะกินครับ
แล้วไม่เคยกินข้าวมาก่อนเลยนะต้องมากินที่กองตลอดเวลา
ผู้ประกอบการที่เรามาแต่ละคนแซ่บเด็ดทั้งนั้นเลย
หมายถึงว่าคนหรือว่าอาหาร
ทั้งคนทั้งอาหารฮะ แต่ไม่ใช่มีเฉพาะของกินนะคุณผู้ชมสินค้าทั้งแฟชั่นเครื่องหนังอะไรทุกอย่าง มีหมดเลยแล้วที่ดีไปยิ่งกว่านั้นคือหลังจบรายการผู้ประกอบการก็จะให้เรามาใช้ด้วยครับ
นี่แล้วอีกหนึ่งอย่างที่อยากให้ติดตามคือทุกวันศุกร์เนี่ยพวกเรา3คนจะพาไปเที่ยวตลาดด้วย
แล้วก็ไปต่อราคาแม่ค้าด้วยนะครับไม่ว่าคุณอยู่ตลาดไหนเราจะบุกถึงที่นะครับ
คุณผู้ชมอย่าหนีนะอยากหนีเรา
อย่าลืมลดให้เราด้วยนะครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะคิดว่าคัมภีร์วิถีรวยเนี่ยต้องเป็นคนทำมาหากินอย่างเดียวไม่ใช่แล้วนะตอนนี้วัยไหนคนแบบไหนก็ดูได้
ค่ะตั้งแต่เด็กๆนะคะ
อยากรวยต้องดู
ครอบครัวผู้ใหญ่นะคะ ทุกเพศทุกวัยเลย เพราะว่ารายการเราเนี่ยพยายามที่จะปรับปรุงคุณภาพรายการพัฒนามากขึ้น ให้สมกับเป็น
นี่
MCOT HD ค่ะ
ใช่แล้วคือเราจะเอาทริคของ SME รุ่นใหม่ รุ่นเก่ามาผสมกันมาบอกในรายการถึงเคล็ดลับเลยว่าเขาทำยังไงก็ถึงประสบความสำเร็จในธุรกิจที่สำคัญคือจะมีส้มตำกินตลอด
ใช่ค่ะ
อ่า
นี่มันก็ครึ่งชั่วโมงแล้วนะเนี่ยนี่สั่งมานานแล้วนะเนี่ย เจ๊ทำไมไม่มาสักทีเนี่ยอ๋อมันเป็น self-service ให้ตำเองก็ไม่บอก จะบ้าเหรอ มาแล้ว คุณพี่เป็นคนตำเอง
ใช่
คุณพี่เป็นเจ้าของร้านเอง
ทุกเทปจะต้องมีเจ๊ใน
และคุณพี่เป็นเจ้าของรายการเองด้วย
อย่าแอบบอกใครล่ะ
สวัสดีก่อนดีกว่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้เจ๊ก่อนจะตำต่อแนะนำตัวนิดนึงครับ
เจ๊ในนะในฉากเนี่ยในรายการคัมภีร์เป็นเมียฝรั่งนะคะ ซึ่งทุกเทปเนี่ยจะต้องมีเจ๊ในเป็นตัวเดินเรื่อง ทุกอาชีพในตลาดนี้เนี่ยเจ๊ในรู้เรื่องหมดนะคะเปลี่ยนมาเรื่อยๆ
พี่นายเนี่ยเป็นหนึ่งในโปรดิวเซอร์นะที่ปั้นรายการคัมภีร์วิถีรวยมาตั้งแต่เริ่ม
6 ปีแล้วที่เราปั้นรายการนี้มา
6 ปี
แล้วก็อยากจะทำให้เป็นซิทคอมสนุกสนุกไม่อยากให้ผู้ชมยามบ่ายเบื่อ
ทำไมจากเบื้องหลังพลิกมาเป็นเบื้องหน้าแล้วแซ่บเหลือเกิน
มันสร้างสีสันมากกว่าเพราะว่า
ครับผม
ถ้าหากว่ายุคนี้เนาะถ้าเราไปจ้างคนมาเข้าฉากทุกวันเนี่ยมันก็ต้องเสียเงินเสียทอง
ฮะ
อะไรที่เราทำได้เองเราก็ต้องทำนะ
เรียกว่าในตอนประชุมรายการเนี่ยทุกคนยกมือโหวตให้เจ๊นายขึ้นมาเองหรือเจ๊นายโหวตตัวเองอ๋อ
โหวตออก
<laughs> เดี๋ยวผมจะพาไปดูเบื้องหลังว่าตอนนี้คนในกอง happy มาก
ไปดูเลยนะ
เพราะได้กินจริง
ไปดูเลยตรง
นี่แหละสีสันของรายการคัมภูวิถีดีแห่คัมภีร์วิถีรวยนะครับผมที่บอกเลยว่าวันนี้เรามี3คนพิธีกรรุ่นใหม่มารับช่วงต่อจากพี่กัมพูพี่รัชนีเรียบร้อยแต่สีสันและความจัดจ้านนั้นเต็มพิกัดกว่าเดิมอีกที่สำคัญเป็นการออกเฮฮาหน้ากองที่อิ่มที่สุดในโลกแล้วคุณผู้ชมครับผม <laughs> ห้ามลืมนะฮะติดตามได้นี่คืออีกหนึ่งรายการทางช่อง 9 MCOT HD ที่ไม่ใช่แค่มีคุณภาพเท่านั้นแต่จะทำให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการอยู่แล้วหรือกำลังหาช่องทางรวยใหม่ๆเนี่ยได้ไอเดียเจ๋งๆไปด้วยนะครับวันนี้พ่อโตลาไปกินต่อแล้วสวัสดีครับผม ก็ไปกินต่อจริงๆแหละปะ
สนับสนุนโดย Isuzu X Series Blue Power
เขาว่ากันว่าดูแล้วรวย
ครับเออ
แต่ตอนนี้เห็นแล้วอยากกินส้มตำ <laughs> แต่ก่อนจะออกไปทานข้าวกันคุณผู้ชมคะเรามีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะคะอสมทขยายศูนย์อำนวยความช่วยเหลือนะคะแล้วก็ ช่วยผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะเพิ่มเติมขึ้นจากเดิมนะคะโดยจะตั้งศูนย์รับบริจาคสิ่งของที่สถานีวิทยุอสมทขอนแก่นตำบลโคกศรีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะผู้ที่ต้องการบริจาคสิ่งของนะคะก็สามารถมาบริจาคได้ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่
ครับ
6 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปหรือโทรเข้ามาสอบถามก็ได้ค่ะที่ 0040036 นะคะ
ครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวลาไปด้วยความสุขนะครับ ในงานประชารัฐร่วมใจใต้ร่มพระบารมีนะครับเพื่อระดมเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์นะฮะได้มามอบความสุขให้กับผู้ร่วมงาน
ค่ะ
และหนึ่งในนักร้องกิตติมศักดิ์ของเรานั่นคือคุณเขมทัศน์พลเดชนะครับกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทอสมทจำกัดมหาชนครับ
ค่ะ ค่ะส่วนวันนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกันอีกครั้งกับ Nine Entertain Night Live 20:40 น.นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอเพียงเธอไม่ลืมว่าใครอยู่ตรงนี้ขอเพียงมีสักคำ ว่าคิดถึงกัน แค่นั้นก็เกินพอให้คนอย่างฉัน ฝันดียิ่งกว่าคืนไหน เท่าไรของเธอ เธอก็คือที่สุดเสมอไป ถ้าเผื่อเธอพอมีเหลือแม้เพียงเสี้ยวใจ จะแบ่งปันให้ฉันบ้างหรือเปล่า